ลำดับต่อไปถ้าตามคิวก็คือ ดร.สำรวมนะคะ ค่ะคุณรุสำรวมค่ะเชิญค่ะ
ขอโอกาสนะคะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอด้วยความเคารพค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ เสียงได้ยินชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
ค่ะ ป้ารวมนะคะสำรวมแก้วแกมจันทร์ค่ะ ชื่อทางธรรมคือร้อยแสงศีล อายุ 67 ปีค่ะ เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญ2นะคะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง กำลังเรียนเป็นนักศึกษาวิชารามปี2อริย ปัญญาตรีนะคะอริยปัญขอโทษอริยปัญญาโทปี2ค่ะ เป็นทั้งครูแล้วก็เป็นทั้งนักเรียนนะคะ ก็ จะส่งการบ้านเรื่องกินนะคะเรื่องกินแต่ว่าส่งในชื่อเรื่อง เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ก่อนหน้าที่รู้จักแพทย์วิถีธรรมนะคะ ป้ารวมเป็นคนที่ ยึดติดกับการกินอาหารที่มีรสชาติอร่อยกินของที่ชอบ ของทอดของหวานของมันถ้าไม่ชอบไม่กิน กิเลสมันได้ดั่งใจตลอดนะคะ จนกระทั่งเป็นภูมิแพ้ แพ้กลิ่นแพ้อากาศแพ้ฝุ่นละออง คือแพ้ไปหมดอะแล้วก็จะเป็นคนที่มีโรคหวัดประจำปี อากาศเปลี่ยนก็จะเป็นหวัด เราไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเลยว่าคือนี้คือสาเหตุของการเป็นภูมิแพ้นะคะเพราะ ถ้ามาพิจารณาตอนนี้ก็คือเรา ติดเราเป็นอะไรนะตามใจกิเลส กินได้ดั่งใจนะคะปัญหาเรื่องการกินนะคะ ทีนี้พอรู้จักแพทย์วิถีธรรมแต่ปี 49 นะคะรู้จักโดยการอ่านหนังสือ ปรับสมดุลร้อนเย็นเล่มหนึ่งของอาจารย์นะคะยังไม่รู้จักอาจารย์ว่าคือใครนะคะหลังจากนั้นเวลาไปโรงเรียนเนี่ย ก็จะคดข้าวห่อไปกินเองทำกับข้าวกินเองตั้งแต่ปี 49 มานะคะ คือปกติที่บ้านเนี่ยก็จะมีวัตถุดิบในการทำอาหารนะเราก็ทำอาหารปรุงเองมาตั้งแต่นานมาแล้วนะคะก็เป็น อาชีพเสริมก็คือกสิกรรมไร้สารพิษนี่เลยค่ะ ก็คดข้าวห่อไปกินโรงเรียนก่อนจะลาออกจากข้าราชการครูนะคะ6 ปีนะคะ จนกระทั่งว่า มาเจออาจารย์หมอปี55ค่ะ เราก็ปฏิบัติได้ระดับหนึ่งนะคะแต่พอมาเจออาจารย์หมอเนี่ยค่ะตอนนั้นเป็นไข้7วันที่ดอนตาลสวนป่านาบุญ1นะคะจังหวัดมุกดาหาร อาหารมื้อแรกที่เรากินนะคะก็คือพืชจืดสบายที่อาจารย์พาเรากินวันนี้ค่ะตอนนั้นเนี่ยตัวเองไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลยนะคะ ค่ายนั้นเป็นค่ายที่มีคนเยอะมากประมาณ 400-500 กว่าคนนะคะแล้วก็เข้าคิวยาวและตัวเองเนี่ยหิวก็หิวตอนนั้นอาหารยังเป็น3มื้อนะคะ ทีนี้พอไปถึงเจอ ส้มตำที่มีมะละกอดิบๆแล้วก็ไม่มีเราเที่ยวหาถั่วหาอะไรมันไม่มีเลยนะคะแล้วก็น้ำส้มตำก็คือน้ำมะขามแล้วก็เหมือนกับเราใจเราก็คิดว่าคือน้ำมะขามแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็มีผักบุ้ง แล้วก็มีอาหารตามลำดับนั่นแหละอาจารย์ให้กินอาหารตามลำดับตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่เคยเลยในชีวิตนะคะว่าเรากินติดอาหารที่เราชอบอะค่ะ ยึดติดมาก หลังจากกินอาหาร เหมือนกับว่า คำแรกอะค่ะ กล้ำกลืนกินค่ะ กล้ำกลืนกินมันกลืนไม่ลงอะค่ะไอ้ส้มตำกับส้มตำที่ไม่มีรสชาติกับผักบุ้งอะค่ะ น้ำตามันไหลอะค่ะ แล้วก็นึกไปแล้วดูคนอื่นเขาก็กินกันแล้วเราก็นั่งกินนั่งก้มหน้าน้ำตาก็ไหลนะคะ แล้วก็มาพิจารณาว่าการกินของเราตลอดชีวิตที่ผ่านมาจนกระทั่งตอนนั้นอายุ57ปีนะคะ เราไม่รู้เลยว่าอาหารดีมีคุณค่าส่งเสริมสุขภาพทำให้สุขภาพดีเนี่ย คืออาหารแบบนี้นะครับก็เกิดความรู้สึก ซาบซึ้งรู้สึก โอ้เห็นคุณค่าของอาหารตั้งแต่วันนั้นค่ะอาหารเป็นหนึ่งในโลก ที่เรากินมาค่อนชีวิตแล้วเราไม่รู้เลยว่าอาหารเนี่ย เป็นหนึ่งในโลกอย่างไรนะคะ คิดได้แล้วก็มันปิติอะค่ะมันปิติ หลังจากเลิกไข้แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าวิธีคิดเปลี่ยนไปเลยค่ะเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนเราก็มาศรัทธาอาหารที่ปรุงน้อยนะคะหลังจากนั้นมากินที่ปรุงกับเกลือนะคะตั้งแต่ปี55มานะคะ ก็เครื่องปรุงรสในปกติก็ตัวเองไม่ค่อยชอบใช้อยู่แล้วเพราะเราแพ้รสชาติ ไอสารเคมีบางตัวที่อยู่ในสารปรุงรสทุกชนิดนะครับ เครื่องปรุงรสทุกชนิดเนี่ยร่างกายเราไม่เอามาตั้งแต่ต้นแต่เราไม่รู้ที่ทำให้เราเป็นภูมิแพ้นะคะ เรากินอร่อยอาหารอร่อยไม่ได้ไปเลยนะคะก็มากินข้าวกับเกลือแล้วก็ ว่าเราเปลี่ยนชีวิตเราเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็เปลี่ยนเรื่อยมาแล้วเราก็เหมือนกับเราภูมิใจนะที่เรามีอาหารการกิน เยอะแยะไปหมดข้างบ้านเราเนี่ยเราก็ปลูกมาตรงนี้นะจนกระทั่งวันนี้นะคะ อาหารพืชจืดสบายที่อาจารย์พาทำเนี่ย เราทำได้แล้วชีวิตเราก็เรียบง่ายนะคะแล้วก็มีการแบ่งปันด้วยใจที่ผาสุก ชีวิตก็เปลี่ยนจากที่เราเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ โรคมันหายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะที่เคยเป็นหวัด ประจำปีของเรานะมันก็หายไปน้ำมูกอะไรมันก็ไม่มีนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้องกินยาไม่ต้องหาหมอเราก็ใช้ยา9เม็ดของเราเนี่ยนะ ก็บางเม็ดเราก็ใช้ มากบางเม็ดก็ใช้น้อยอะไรเนี่ยค่ะก็สลับกันไปนะคะก็มาดูว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินอาหารผิดกินอาหารพิษ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้เพื่อให้ร่างกายสมดุลทั้งกายใจ นะคะ โดยเฉพาะการลดละเลิกเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์จากเนื้อดมไข่ ขนมนมเนยอะไรเนี่ยเราก็เด็ดขาด ตั้งแต่นั้นมานะคะ ที่เราชีวิตเรามันรู้สึกว่าผาสุกมากขึ้นแม้ว่า ร่างกายเราเนี่ย น้ำหนักหายไปประมาณ10 กว่าโลนะคะแต่ มันกระฉับกระเฉงอะค่ะมันแข็งแรงอะ มันเบิกบานอะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆอะค่ะเป็นสิ่งที่ดีเราจะไปบอกใครไม่ได้ต้องปฏิบัติด้วยตัวเองค่ะเราก็ลองผิดลองถูกตั้งศีลเนี่ยบางทีตั้งศีลเกิน ตั้งศีลประมาณในการกินเนี่ยเกินทำให้เราป่วยหลังจากที่เราป่วยเรารู้แล้วว่าเอาประมาณเกินบางทีเราประมาณ อย่างกินข้าวมื้อเดียวเคี้ยวละเอียดตลอด3 เดือนอันเนี้ยเราก็ทำไม่ได้นะแล้วล้มลุกคลุกคลานก็ทำให้เราป่วยเพราะหลังจากที่เราป่วยเนี่ย เราก็รู้สึกว่าธรรมะเนี่ยเจริญขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องการกินของเราเนี่ยค่ะพฤติกรรมการกินเนี่ย เราก็ทำเป็นต้นแบบของตัวเองนะเราไม่สามารถยัดเยียดให้ใครได้แม้คนในครอบครัวนะคะ ก็ ยินดีไม่ชอบไม่ชังที่ลูกหลานจะกินยังไงก็คือ ไม่ไปเพ่งโทษไม่ไปเอาดีจากลูกจากหลานจากเพื่อนจากพี่จากน้อง นะคะก็ทำแบบนี้ค่ะทำมาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะของทอดของหวานของมันถ้ากินเข้าไปเมื่อไหร่เนี่ยจะมีอาการร่างกายนี้มันจะผลัก โดยการไอบ้างโดยการอะไรบ้างเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสังเกตเห็นแต่กิเลสบางตัวเนี่ยยังไม่หมดค่ะ กิเลสด้วยความที่อยากกินอร่อย อยากกินไอ้ที่เราติดรสชาติติดไอ้รูปรสกลิ่นเสียงอะไรของเราในเรื่องการกินนะคะ อย่างเช่นไม่กี่วันมาเนี้ยอยากกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวเปล่าเนี่ยค่ะข้าวเหนียวกระเทียมเจียวข้าวเหนียวหอมเจียวเนี่ย กิเลสวันนั้นมันอยากกินนะคะ มันอยากกินเราก็บอกกิเลสว่าเรากินมาเยอะแล้วนะตอนนี้ถ้ากินมากกินเกินเนี่ยร่างกายมันจะไม่สมดุลเดี๋ยวจะไม่สบายตัวนะ กิเลสก็ไม่ยอมมันอยากกินมันอยากกิน แล้วก็ยังกิเลสมันยังเถียงว่าข้าวเหนียวเปล่าเนี่ยแค่5 บาทเอง จะคิดชิดขี้เหนียวไปทำไมนักหนา กิเลสมันไม่ยอมวันนั้นขณะที่กิเลสมันไม่ยอมนะคะต่อสู้กันประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ต่อสู้มัน จะไม่กิน แต่ว่าวันนี้เราใช้ปัญญาของพุทธะมาใช้ดูซิ อ้าวกินให้มันรู้ไปนะคะบอกกิเลสเอากินก็กิน วันนั้นก็ไปสั่งข้าวเหนียวมา ปกติเนี่ยจะสั่ง5 บาท ก็คือข้าวเหนียวเปล่ากับหอมเจียวกระเทียมเจียวอะไรประมาณนี้เราก็มากินพร้อมอาหารมื้อของเราอะ แต่วันนั้นสั่ง2 ห่อเลย10 บาท เรามาตรวจเรามาเรียนรู้มาเช็ควิมุตติเราด้วยว่ามันจะผ่านไหมนะคะ ก็แม่ค้าก็ยังเซลเลยว่าเอาซื้อไปเผื่อใครอ่ะ ไอเราก็ยิ้มเราก็ไม่ตอบนะคะทีนี้ระหว่างที่จะกลับมาถึงบ้านอ่ะ มันจะกินข้าวเหนียวตอนนั้นนะกิเลสว่ากินกำลังร้อนอยู่อร่อยดีอะไรไหมเราก็ เหมือนกับว่าน้องน้องเด็กๆบอกว่าสวนหมัดกิเลสมันเลยว่าวันนี้กูไม่กินมึง กูไม่กินตอนนี้จะไปกินในมื้ออะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่กินนะคะตอนนี้เราเหมือนกับว่าต่อสู้กันพักหนึ่งปัญญาพุทธะก็เกิดขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่า เราได้ต่อสู้กับกิเลสเรื่องการกินเนี่ยต่อสู้กันมานานแต่บางทีมันก็ต้องยอมกิเลสบ้างเหมือนที่อาจารย์หมอบอกว่ากินเพื่อการเรียนรู้กินเป็นวัคซีน แล้วในที่สุดเนี่ยกินก็ได้ไม่กินก็ได้นะพุทธะจิตวิญญาณของพุทธะที่บริสุทธิ์เนี่ยกินก็ได้ไม่กินก็ได้ไหนหมายถึงในที่นี้กินเอาประโยชน์ นะกินเมื่อร่างกายต้องการแล้วกินโดยที่ไม่ชอบไม่ชัง ไอ้ความรู้สึกว่าพอเราเด็ดขาดพุทธะเด็ดขาดกับกิเลสกิเลสมันนิ่งเงียบไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเปลี่ยนวิธีคิด ที่เราไม่จมปลักอยู่กับ ไอ้กิเลสที่มันพาเรา ไม่สามารถขึ้นอยู่กับไอ้เหลี่ยมมุมของมันเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยคือมันจมอยู่กับความโง่ดักดานที่มันอยากจะกินมันอยากได้ดั่งใจอะไรเนี้ยพอเราเหมือนว่าสามารถเด็ดหัวกิเลสนะตอนนั้นได้ เฮ้ยมันก็ดีอะรู้สึกว่าชีวิตก็เปลี่ยนอะมันก็รู้สึกเบิกบานละก็เลยเอามาส่งการบ้านในวันนี้นะคะว่าวิธีคิดของการใช้ชีวิตในประจำวันของเราเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องกินเนี่ยเพราะว่าอาหารเป็นหนึ่งเนี่ยเรามาทำเรื่องนี้นะคะและชีวิตเราจึงจะอยู่รอดผาสุก เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนท่ามกลางวิกฤตโควิดอะไรทั้งหมดเนี่ยนะมันก็ได้ไปทุกข้อเลยตั้งการบ้านที่อาจารย์ให้ส่งตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อ5นะ มันหายทุกฉับพลันน่ะทุกไอ้กิเลสที่มันทำทุกข์ให้เรานั่นแหละทุกข์ที่มันอยากกินอยากกินพอเราไม่กินมันก็โง่กิเลสมันไม่ได้ฉลาดแบบ ปัญญาพุทธะเนี่ยเขาฉลาดกว่านะคะแต่ตรงเนี้ยเราก็ตั้งศีลสู้ ตั้งอธิศีลสู้แล้วก็เห็นมันแล้วก็จับมันมาตีแผ่ให้พี่น้องได้รู้ได้ฟังได้เห็นและได้รับทราบว่าแม้ว่าบ้านชีวิตป้ารวมเนี่ยจะผ่านการต่อสู้การเห็นคุณค่าของการกินนะคะก็ยังต้องต่อสู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็กิเลสแม้น้อยก็เหม็นมากเหมือนที่อาจารย์บอกเป็นจริงๆนะคะ ก็คิดว่าวันนี้ก็ได้เอาสิ่งตรงนี้มาส่งเป็นการบ้านนะคะ ก็คิดว่าวิธีเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนากับ ครูสำรวมค่ะ ค่ะเห็นไหมคะว่าเด็กๆจะส่งแบบสั้นๆนะคะ ค่ะผู้ใหญ่นี่มีเรื่องราวเยอะนะคะก็จะได้ฟังหลายลีลาหลายเรื่องราวนะคะที่มาบอกเล่าแบ่งปันกันนะคะซึ่งทุกข้อมูลเป็นประโยชน์สำหรับการที่เราจะได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะอนุโมทนากับ คุณครูสำรวมนะคะค่ะ